รู้กันหรือเปล่าคะว่าโดลอเรสตบมือด้วยนิ้วชี้สองนิ้วเท่านั้น แล้วรู้กันหรือเปล่าคะว่าทำไมบรูโน่ถึงจะต้องชื่อบรูโน่เกี่ยวอะไรกับเรื่องลูก้าหรือเปล่า ก็ถ้าชอบเรื่องราวเบื้องหลังหนังดิสนีย์หรือว่าอยากรู้เกล็ดหนังสนุกๆของหนังเรื่อง Encanto แล้วแล้วก็คลิกมาถูกคลิปแล้วค่ะ เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยปอก็ได้รวบรวมเกล็ดหนังเรื่อง Encanto สนุกๆมาไว้ทั้งหมด เจ็ดสิบ ข้อด้วยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสวัสดีค่ะปอจากช่อง Disney Babe นะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยหนังเรื่อง Encanto ก็ได้เข้า Disney Plus ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็ดูจะอินกันมากเป็นพิเศษเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีหลายๆคนทักก็ปอมาหลังไมค์นะคะ บอกว่าอยากจะรู้เรื่องราวเพิ่มเติมของหนังเรื่อง Encanto กันเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยปอก็เลยจะมาเอาใจทุกคนต้อนรับปีใหม่โดยการรวบรวมเกล็ดความรู้ของหนังเรื่อง Encanto ทั้งหมด เจ็ดสิบ ข้อมาไว้ในคลิปนี้นั่นเองค่ะแต่ที่น่าตื่นเต้นไปมากกว่านั้นนะคะ ก็คือในคลิปนี้เนี่ยปอก็จะมาแจกกระเป๋า Encanto นะคะ พร้อมกับสี Encanto แล้วก็ notepad Encanto นั่นเอง ซึ่ง notepad ข้างในเนี่ยก็คือจะเป็นรูปผีเสื้อของมิราเบลนั่นเองเนี่ยพอถอดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นเหมือนผีเสื้อจริงๆ น่ารักมากๆเลยถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็รอดูรายละเอียดได้ด้านหลังคลิปนี้ได้เลย แต่ว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วเนี่ยก็ไปเริ่มกันที่เรื่องจริงของ Encanto ข้อที่หนึ่งเลยค่ะข้อที่หนึ่ง Encanto ในภาษาสเปนมีความหมายว่าเสน่ห์หรือว่ามนต์สะกด ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็แปลว่าสถานที่ต้องมนต์สุด magical นั่นเอง ข้อที่สอง Encanto เป็นหนังเรื่องที่ หกสิบ ของ Walt Disney Animation Studio ข้อที่สาม หนังเรื่องนี้มีทีมงานทั้งหมดกว่า แปดร้อย คน และใช้เวลาทั้งหมด ห้า ปีในการสร้าง ข้อที่สี่หนังเรื่อง Encanto เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศโคลอมเบีย ข้อที่ห้า ผู้กำกับของหนังเรื่องนี้มีทั้งหมด สอง คน ซึ่งก็คือ ไบรอัน ฮาวเวิร์ด ผู้กำกับดีกรีรางวัลออสการ์จากหนังเรื่องซูโทเปียและแทงเกิลส่วนคนที่สองเนี่ยก็คือ จาเรด บุช co-director ของหนังเรื่องซูโทเปียแล้วก็ผู้เขียนบทเรื่องโมอาน่า ข้อที่หก ครอบครัวคือหัวใจหลักของหนังเรื่อง Encanto ซึ่งก็เป็นสิ่งแรกๆเลยที่ทีมผู้สร้างตั้งขึ้นมาก่อนที่ส่วนประกอบอื่นๆจะตามขึ้นมาอีกทีนึง ข้อที่เจ็ด จะเห็นได้ว่าคนในครอบครัวมาดิกาจะมีความหลากหลายทางสีผิวมากๆ ทั้งๆที่เป็นครอบครัวเดียวกัน รวมไปถึงคนในเมืองก็ด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทางทีมงานตั้งใจที่จะสะท้อนออกมาผ่านหนัง เพราะว่าผู้คนในแถบลาตินอเมริกาเนี่ยจะมีความหลากหลายทางเชื้อชาติสูงแบบนี้จริงๆ ที่มีตั้งแต่ชนพื้นเมือง ชาวยุโรป และก็ชาวแอฟริกันนั่นเอง ข้อที่ แปด ทางทีมผู้กำกับและนักแต่งเพลงของหนังเรื่อง Encanto เนี่ยก็ได้ไปทริป research ที่ประเทศโคลอมเบียในปี สองพันสิบแปด เพื่อค้นคว้าหาแรงบันดาลใจที่จะนำมาใช้ในหนังเรื่องนี้ ข้อที่ เก้า และเรื่องนี้ก็ได้อาลันทุกเจ้าพ่อแห่งการพากย์เสียงเหล่า sidekick ของดิสนีย์ที่เคยพากย์เฮเฮจากเรื่องโมอาน่า รวมไปถึงน้องตุ๊กตุ๊กในเรื่องรายามาพากย์เสียงเป็นเจ้านกตัวนี้ในหนังเรื่อง Encanto ด้วย ข้อที่ สิบ ในตอนแรกตัวหนังจะเกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ค่อยๆขยับออกไปเป็นยุค หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ แทน ข้อที่ สิบเอ็ด เพลง Family Madrigal ได้แรงบันดาลใจมาจากเพลง Belle จากเรื่อง Beauty and the Beast เพราะเป็นเพลงที่จะแนะนำมิราเบลและก็คนในครอบครัวมาดริกัลให้กับคนดูเป็นครั้งแรกเหมือนกับเพลง Belle นั่นเอง ข้อที่ สิบสอง ถึงความพิเศษของหนังเรื่องนี้จะเป็นเรื่องพลังวิเศษ หรือว่า gift ของตัวละครในครอบครัวมาดริกัล แต่ว่าทีมผู้สร้างเนี่ยไม่ได้เริ่มทุกอย่างจากการคิดเรื่องพลังวิเศษขึ้นมาก่อน แต่จะเป็นการคิดถึงเรื่องบทบาทของคนในครอบครัวทั่วไปมากกว่า ก็คือในครอบครัวแต่ละครอบครัวเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสมาชิกที่มี character แตกต่างกันไป แต่ว่าในทุกๆครอบครัวเนี่ยก็จะต้องมีสมาชิกที่จะมีความคล้ายๆกันเหมือนกัน เช่นคนที่ดูสุดแสนจะ perfect คนที่ดูน่าเชื่อถือมีอะไรก็จะต้องให้คนนี้ช่วยตลอด หรือว่าจะเป็นคนที่เป็นสายเมาส์ของบ้าน ซึ่งพอทางทีมงานได้ character หลักๆที่น่าจะมีอยู่ในทุกบ้านแล้ว ก็จะค่อยๆเปลี่ยน character นั้นเป็นพลังวิเศษอีกทีหนึ่ง ข้อที่ สิบสาม ในฉากนี้ที่มิราเบลบอกให้อันโตนิโอเปิดกล่องของขวัญ ถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นได้ว่ามิราเบลใช้ปากชี้ไปยังกล่องของขวัญแทนที่จะยกนิ้วขึ้นมาชี้ ซึ่งนี่เนี่ยก็เป็นรายละเอียดเล็กๆจากวัฒนธรรมของคนที่โคลอมเบียที่จะใช้ริมฝีปากในการชี้มากกว่าจะยกมือขึ้นมาชี้นู่นนี่นั่นนั่นเอง ข้อที่ สิบสี่ ทีมงานได้เลือกใช้สีเพื่อเป็นการแบ่งครอบครัวหน่วยย่อยของบ้านมาดริกัล โดยเสื้อผ้าของบ้านฝั่งมิราเบลจะเป็นสีโทนเย็นเช่นสีเขียว สีน้ำเงิน ส่วนบ้านฝั่งเตียเปป้ากับเฟลิกซ์จะใช้เป็นเสื้อผ้าสีโทนอุ่นอย่างเช่นสีเหลือง สีแดง สีส้ม ข้อที่ สิบห้า ส่วนบรูโน่ก็จะเน้นเป็นสีเขียวเพื่อสื่อถึงความลึกลับ ความไม่แน่นอน เพราะว่าสีเขียวเนี่ยสามารถเป็นสีที่สื่อได้ถึงความเย็นยะเยือก ความลึกลับน่าค้นหา เหมือนกับอัญมณีควอตซ์ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังเป็นสีที่สามารถให้ความรู้สึกอบอุ่น ความคุ้นเคยได้เหมือนกับสีเขียวของหญ้าเช่นกัน ข้อที่ สิบหก ส่วนเสื้อผ้าของชาวเมืองก็จะเน้นเป็นสีนูดเพื่อที่จะเพิ่มความโดดเด่นให้กับครอบครัวมาดริกัลที่สุด ข้อที่ สิบเจ็ด ห้องครัวของบ้านมาดิเกลก็จะเน้นเป็นสีเหลืองแล้วก็สีขาวโทนอุ่นๆ เพราะว่าจะเป็นส่วนของบ้านที่ฮูเลียตาแม่ของมิราเบลอยู่เป็นส่วนใหญ่ ข้อที่ สิบแปด ฮูเลียตา เปปป้า แล้วก็บรูโน่เป็นแฝดสาม ข้อที่ สิบเก้า อิซาเบลล่าเป็นหลานคนโตมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ถัดมาคือโดลอเรสที่มีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเหมือนกัน แต่ว่าเด็กกว่าไม่กี่เดือน ลุยซ่ามีอายุ สิบเก้า เป็นพี่คนกลาง กามิโลเป็นเด็กอายุ สิบห้า ที่แก่กว่ามิราเบลเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น เพราะว่ามิราเบลเนี่ยก็อายุ สิบห้า ปีเหมือนกัน และสุดท้ายก็คืออันโตนิโอมีอายุ ห้า ขวบตามในหนังเลย ข้อที่ ยี่สิบ ส่วนรุ่นพ่อแม่เนี่ยไม่ได้มีอายุเป็นตัวเลขตายตัว แต่ที่มีอายุมากที่สุดก็จะเป็นเฟลิกซ์ที่เป็นสามีของเปปป้า ถัดมาก็คือแฝดสามโดยฮูเลียต้าเป็นพี่คนโต ตามด้วยเปปป้า แล้วก็บรูโน่เป็นน้องคนเล็ก และคนที่มีอายุน้อยที่สุดก็คือออกัสตินคุณพ่อของมิราเบล ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ตอนที่อาบูเอโลเปโตรพาอาบูเอล่าข้ามแม่น้ำ ตอนนั้นเนี่ยอาบูเอโลเปโตรมีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ข้อที่ ยี่สิบสอง อาบูเอล่าอัลมาหรือว่าคุณยายของมิราเบลเนี่ยก็ได้ถูกออกแบบให้เป็นคนที่มีความติดดิน ซึ่งติดดินที่ว่าเนี่ยก็รวมไปถึงการออกแบบเสื้อผ้าของอาบูเอล่าด้วย เพราะว่าทีมงานเนี่ยพยายามหาอะไรมากดอาบูเอล่าลงพื้นตลอด อย่างชุดของอาบูเอล่าที่ใส่ก็จะเป็นชุดที่มีน้ำหนักมาก รวมไปถึงสีของเสื้อผ้า อย่างเช่นผ้าคลุมไหล่ที่เป็นสีดำของอาบูเอล่าเนี่ยจะทำให้ภาพรวมของอาบูเอล่าดูหนักอึ้งมากขึ้น เพราะว่าผ้าคลุมไหล่อันนั้นเนี่ยก็เพื่อที่จะระลึกถึงสามีที่เสียชีวิตของเธอนั่นเอง แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอเอาผ้าคลุมนั้นออกเนี่ย ภาพรวมของอาบูเอล่าเนี่ยก็จะดูผ่อนคลายขึ้น ข้อที่ ยี่สิบสาม ออกัสตินหรือว่าคุณพ่อของมิราเบลเนี่ยถูกตั้งไว้ว่าให้เป็นคนที่มาจากเมืองโบโกตาซึ่งเป็นเมืองเศรษฐกิจที่เป็นเมืองหลวงของโคลอมเบีย ชุดของคุณพ่อก็เลยจะมีความใส่สูทความเป็นทางการมากกว่าคนอื่น ข้อที่ ยี่สิบสี่ ถึงคุณพ่อจะเป็นคนปั๊มปั๊มเปอเปอเนี่ยแต่ว่าเขาก็จะเป็นคนที่รักครอบครัวแล้วก็ลูกของเขามากๆ เห็นได้จากการที่เขาจะคอยพกดอกไม้ของอิซาเบลล่าไว้กับตัวอยู่ตลอด รวมไปถึงถุงเท้าทั้งข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาของเขา ก็จะมีลวดลายที่ได้แรงบันดาลใจมาจากชุดของมิราเบลแล้วก็หลุยซาด้วยเช่นกัน ข้อที่ ยี่สิบห้า คนให้เสียงมิราเบลภาคภาษาอังกฤษคือสตีฟานี เบียทริสจากซีรีส์เรื่อง Brooklyn Nine-Nine ที่มีคาแรคเตอร์ต่างกับมิราเบลมากๆเลย
He didn't invite me to his wedding and he's scared like a little bitch.
ข้อที่ ยี่สิบหก ส่วนคนที่ให้เสียงมิราเบลภาคภาษาไทยก็คือคุณจันใจแจ่ม ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ทีมออกแบบได้ใช้นักกีฬาโอลิมปิกกีฬาเพาะกายและยกน้ำหนักหลายคนเป็นต้นแบบในการออกแบบลุยซ่า ข้อที่ ยี่สิบแปด อาหารที่ฮูเลียต้าคุณแม่ของมิราเบลทำให้มิราเบลกินในฉากนี้ มีชื่อเรียกว่าอาเรปาส ซึ่งก็คืออาหารพื้นเมืองที่ทำจากแป้งข้าวโพดที่ปิ้งจนสุก กินเปล่าๆก็ได้ แต่ว่าส่วนมากก็จะกินแบบสอดไส้ เช่นไส้ชีสแบบนี้ก็คือน่ากินมาก ข้อที่ ยี่สิบเก้า เด็กชาวบ้าน สาม คนนี้มีชื่อด้วยนะคะ โดยคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าอเลฮันดรา ซึ่งเป็นชื่อที่ตั้งมาจากอเลฮันดรา เอสปิโนซา ชื่อของผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ แล้วก็วัฒนธรรมของประเทศโคลอมเบียที่มาช่วยให้คำแนะนำในหนังเรื่องนี้ ส่วนเด็กผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าฮวนโช ที่ดัดมาจากชื่อเดิมที่ชื่อว่าวีโช ที่ยืมมาจากชื่อของ Look Development Artist คนออกแบบแล้วก็สร้างรอยปักทุกอย่างบนชุดของมิราเบลและคนสุดท้ายคนนี้นะคะ มีชื่อว่าซิซิเลีย ซึ่งเป็นชื่อที่ได้มาจากลูกสาวของชารายสมิธ co-director ของหนังเรื่องนี้นั่นเอง ข้อที่ สามสิบ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่หนังเรื่องนี้จะมีตัวละครหลักอีกตัวหนึ่งที่เป็นหนูตะเภาที่มีชื่อว่าเอลบันติโก ข้อที่ สามสิบเอ็ด เพลงเพราะๆของหนังเรื่องนี้แต่งโดยลินมานูเอลมิรันดา ซึ่งก็ได้แต่งเพลงให้กับหนังเรื่องมัวนาด้วยเช่นกัน ข้อที่ สามสิบสอง ตอนแรกเนี่ยบรูโน่มีชื่อว่าออสการ์ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยลินมานูเอลคนแต่งเพลงของหนังเรื่องนี้ก็ได้ขอให้เปลี่ยนชื่อเป็นบรูโน่ เพราะว่าจะได้เข้ากับเนื้อร้องที่ร้องว่า We don't talk about Bruno no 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 <laughs> ข้อที่ สามสิบสาม ถึงเพลงจะมีชื่อว่า We don't talk about Bruno หรือที่แปลเป็นไทยว่าเราจะไม่พูดถึงบรูโน่เนี่ย แต่ว่าทุกคนในเพลงกลับทำในสิ่งตรงข้าม ซึ่งก็ได้แรงบันดาลใจมาจากการที่เรื่องบางเรื่องเนี่ย พอมันเป็นสิ่งต้องห้ามยิ่งเป็นความลับขนาดไหน พวกเราทุกคนก็กลับอยากจะพูดถึงเรื่องนั้นมากขึ้นไปอีก ข้อที่ สามสิบสี่ เพลง We Don't Talk About Bruno เป็นเพลงสไตล์โคลอมเบียนชาชาชาผสมกับฮิปฮอป ข้อที่ สามสิบห้า ด้วยความที่หนังเรื่องนี้มีตัวละครหลักเยอะมากๆ แต่เวลาเนี่ยกลับมีจำกัดนะคะ ก็เลยทำให้ไม่สามารถให้ทุกคนเนี่ยมีเพลงเดี่ยวของตัวเองได้ ซึ่งเพลง We Don't Talk About Bruno เนี่ยก็เลยถูกวางไว้ให้เป็นเพลงที่ช่วยให้พวกเราเนี่ยได้รู้จักกับตัวละครเหล่านั้นมากขึ้น ข้อที่ สามสิบหก ช็อตนี้ในเพลง We Don't Talk About Bruno จะเห็นได้ว่ามีบรูโน่เดินผ่านด้านหลังแล้วก็เต้นไปกับเพลงด้วย เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นคามิโลที่มาเดินแล้วก็เต้นประกอบฉากมากกว่า ข้อที่ สามสิบเจ็ด เพลง We Don't Talk About Bruno ท่อนของอิซาเบลล่าจะมีเนื้อหาที่บอกว่าบรูโน่เนี่ยบอกอิซาเบลล่าว่าเธอจะได้ใช้ชีวิตอย่างที่ฝันไว้ และอนาคตพลังวิเศษของเธอเนี่ยก็จะมีพลังมากขึ้นไปอีก ตอนที่ฟังอิซาเบลล่าร้องเนี่ยเธอก็ดู happy ดีใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าฟังเวอร์ชันภาษาอังกฤษตอนที่ทุกคนร้องประสานเสียงกันเนี่ยจะได้ยินเสียงอิซาเบลล่าร้องท่อนของตัวเอง แล้วก็ร้องเสริมเข้าไปอีกว่า I'm fine I'm fine I'm fine ที่แปลว่าฉันโอเค ฉันไม่เป็นไร เหมือนกับเป็นการปลอบตัวเองด้วย ซึ่งก็สามารถแปลได้ไกลๆว่าตอนนั้นเนี่ยอิซาเบลล่าไม่มีความสุขเลย แต่ก็พยายามหลอกตัวเองอยู่ว่าไม่เป็นไร มันโอเค มันจะต้องโอเคแน่ๆ เพราะว่าบรูโน่เนี่ยเคยบอกมาว่าเธอจะต้องมีความสุข ข้อที่ สามสิบแปด เพลง What Else Can I Do ของอิซาเบลล่าได้แรงบันดาลใจมาจากเพลงสไตล์ Indie Spanish Rock Movement ข้อที่ สามสิบเก้า เพลง Dos Oruguitas เป็นเพลงเกี่ยวกับความรักของอาบูเอล่าอัลมาและอาบูเอโลเปโตรที่ทำให้เกิดปาฏิหาริย์ที่กลายเป็นหนังเรื่อง Encanto ขึ้น แต่ว่าคุณลินมานูเอลก็ได้พยายามแต่งให้เนื้อเพลงของเพลงนี้มีความเป็นกลางมากที่สุด เพื่อที่จะได้สามารถสื่อถึงความสัมพันธ์ของคู่อื่นๆได้ด้วยเช่นกัน ข้อที่ สี่สิบ เพลงนี้ที่ชื่อว่า Dos Oruguitas เนี่ยก็แปลว่าหนอนผีเสื้อสองตัว ข้อที่ สี่สิบเอ็ด หนังเรื่องนี้มีทีมออกแบบท่าเต้นโดยเฉพาะที่คัดมาแต่คนที่มีเชื้อสายโคลอมเบียนหรือว่าลาติเน็กซ์เพื่อที่จะได้มาออกแบบท่าเต้นและก็เป็นแบบให้กับตัวละครต่างๆเวลาเต้นในหนัง ข้อที่ สี่สิบสอง ในหนึ่งเพลงเนี่ยทีมออกแบบท่าเต้นจะต้องเต้นหลายครั้งหลายเวอร์ชันด้วยกัน เพื่อที่จะทำให้ animators เนี่ยสามารถเก็บรายละเอียดได้ลึกที่สุด อย่างเช่นเต้นเวอร์ชันใส่กระโปรงแล้ว ก็ยังจะต้องเต้นเวอร์ชันใส่กางเกงด้วย เพื่อที่ animators เนี่ยจะได้สามารถจับ movement การเคลื่อนไหวให้ได้ละเอียดที่สุด ข้อที่ สี่สิบสาม ทางทีมงานเนี่ยก็ได้ปักธงเอาไว้นะคะว่าเมืองในหนังเรื่อง Encanto เนี่ยจะอยู่ในหุบเขาที่อยู่ในแถบ Coffee Region ซึ่งเป็น area ที่มีต้นปาล์มที่สูงที่สุดในโลก แล้วก็สามารถสูงได้ถึง สองร้อย feet แล้วก็มีอายุยาวถึง หนึ่งร้อย ปีเลย ซึ่งต้นนี้เนี่ยก็เป็นจุดเด่นของแถบนั้นมากๆเลย ข้อที่ สี่สิบสี่ ต้นไม้ทุกต้นในหนังเรื่อง Encanto นะคะ เป็นต้นไม้ ดอกไม้ พืชพันธุ์ที่มีอยู่จริง แล้วก็เติบโตในแถบ Coffee Region จริงๆ ข้อที่ สี่สิบห้า ทางทีมงานเนี่ยต้องการให้อุปนิสัยของกาซีต้า หรือว่าบ้านของมาดิเก้าเนี่ยเป็นเหมือนกับสุนัขที่ซื่อสัตย์แล้วก็รักเรามากๆ อยากจะอยู่ใกล้ๆกับเราตลอด คอย support เราตลอดเวลา อย่างที่เห็นว่าคาซิต้าเนี่ยจะคอยช่วยมิราเบลอยู่ตลอดนะคะ แต่ว่าบ้านก็คือบ้านน้องก็จะไม่ได้เข้าใจทุกอย่างเหมือนกับมนุษย์ขนาดนั้น ข้อที่ สี่สิบหก สิ่งของในบ้านเช่นโต๊ะ เก้าอี้ หรือว่าตู้ต่างๆเนี่ยจะไม่สามารถขยับได้ เพราะว่ามีแค่ตัวบ้านเท่านั้นที่มีชีวิต สิ่งของพวกนี้เนี่ยจะขยับได้ก็ต่อเมื่อตัวบ้านขยับ เหมือนกับในฉากนี้นะคะ ที่ตัวบ้านเนี่ยก็ใช้พื้นกระเบื้องแต่ละชิ้น กระเด้งสิ่งของขึ้นมาทำให้มันขยับได้อีกทีหนึ่ง ข้อที่ สี่สิบเจ็ด มิราเบลพยายามทำให้ห้องของตัวเองพิเศษไม่แพ้กับห้องของคนอื่น โดยการพยายามตกแต่งวาดภาพด้วยสีสันสดใสรอบๆห้อง ข้อที่ สี่สิบแปด ก่อนที่ Encanto จะเป็นเรื่องราวของครอบครัวมาดิเกลทีมงานเนี่ยก็ได้ลองคิดเนื้อเรื่องกันหลายแบบเลย มีตั้งแต่เรื่องของหญิงสาวผมสีชมพูที่วันหนึ่งเนี่ยอยู่ดีๆก็ได้รับกลอนปริศนาที่จะพาเธอไปยังอีกโลกหนึ่ง ไปจนถึงผู้ชายแก่คนหนึ่งที่ออกเดินทางจนเจอ Encanto แล้วก็สร้างบ้านแห่งเวทมนต์ขึ้นมา ข้อที่ สี่สิบเก้า มีอยู่เวอร์ชันหนึ่งที่คาซิตาบ้านของมิราเบลเนี่ยจะเป็นบ้านที่อยู่กันมาหลายรุ่นเป็นเวลานานกว่า หนึ่งร้อย ปี ข้อที่ ห้าสิบ กระเป๋าของมิราเบลได้แรงบันดาลใจมาจากกระเป๋าถักโมชิล่าของคนพื้นเมืองวายู ข้อที่ ห้าสิบเอ็ด ชุดที่มิราเบลใส่จะเป็นชุดที่เธอเนี่ยได้ ดี ไอ วาย ทำขึ้นมาเอง ถ้าเกิดว่าดูที่ลายดีๆเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีสัญลักษณ์ที่สื่อถึงสมาชิกครอบครัวมาดิเก้าอยู่ เพื่อสื่อว่ามิราเบลเนี่ยภูมิใจในครอบครัวของเธอมากๆ แต่ในขณะเดียวกันก็ใช้สีสันสดใสมากเป็นพิเศษ เพื่อที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยหันมาสนใจเธอด้วยเช่นกัน ข้อที่ ห้าสิบสอง ชุดของตัวละครในหนังเรื่อง Encanto ส่วนมากได้แรงบันดาลใจมาจากชุดของคนพื้นเมืองแถบกลุ่มแอนดีส ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็น base ของหนังเรื่องนี้ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ข้อที่ ห้าสิบสาม มีอยู่เวอร์ชันหนึ่งที่เราจะได้เห็นห้องของลุยซ่า ซึ่งในเวอร์ชันนั้นเนี่ยห้องของลุยซ่าจะเต็มไปด้วยก้อนหินน่าเบื่อน่าเบื่อที่แสดงให้เห็นว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่จริงจัง มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยในห้องนั้นก็จะมีโซนลับที่ไม่มีใครรู้ ซึ่งจะเป็นโซนสวนสนุก โดยเป็นที่ที่ลุยซ่าเนี่ยสามารถมีความสุข เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็สามารถทำตัวเป็นเด็กได้ตามอายุของเธอ ข้อที่ ห้าสิบสี่ บนชุดของอิซาเบลล่าจะมีปักลายดอกกล้วยไม้ ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำชาติของโคลอมเบีย โดยอิซาเบลล่าเนี่ยก็ยังจะทัดดอกกล้วยไม้ดอกจริง ไว้ที่หูของเธออยู่ด้วยตลอดเวลาเช่นกัน ข้อที่ ห้าสิบห้า มีอยู่เวอร์ชันหนึ่งนะคะ ที่มิราเบลเนี่ยจะได้เดินทางเข้าไปในห้องของอันโตนิโอ เพื่อตามหาเบาะแสของบรูโน่ที่ซ่อนอยู่ในห้องนั้น ข้อที่ ห้าสิบหก ถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆจะเห็นได้ว่าบนพอนโชของกามิโลเนี่ยจะมีลายกิ้งก่า ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนร่างนั่นเอง ข้อที่ ห้าสิบเจ็ด ทางทีมงานได้ตั้งไว้ว่าเฟลิกซ์ สามีของเปปป้าเนี่ยเป็นคนที่มาจากแถบชายฝั่งแคริบเบียน ชุดที่เฟลิกซ์ใส่ก็เลยได้แรงบันดาลใจมาจากชุดของกัวยาเบล่า ซึ่งพบได้บ่อยมากๆในแถบชายฝั่งแคริบเบียนนั่นเอง ข้อที่ ห้าสิบแปด โดยความที่เป็นลูกชายของเฟลิกซ์ ชุดของอันโตนิโอเนี่ยโดยเฉพาะผ้าเช็ดหน้าสีแดง ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเสื้อผ้าของคนแถบชายฝั่งแคริบเบียนเช่นกัน ข้อที่ ห้าสิบเก้า ชุดของเปปป้าได้สื่อถึงพลังของเธอเช่นกัน ตั้งแต่ต่างหูพระอาทิตย์ รวมไปถึงลายสายฟ้าและหยดน้ำบนเสื้อของเธอ ข้อที่ หกสิบ ในตอนแรกพลังวิเศษของเปปป้าจะเป็นการที่ร่างกายของเธอเนี่ยมีความแข็งแรงมาก ตกลงมาจากที่สูงก็ไม่ตายไม่เจ็บไม่มีรอยอะไรเลย ซึ่งเปปป้าในเวอร์ชันนั้นเนี่ยก็จะซ่ามากๆ ไม่กลัวอะไรเลยด้วยเช่นกัน แต่ด้วยความที่พลังนั้นค่อนข้างที่จะคล้ายกับพลังความแข็งแรงของลุยซ่า สุดท้ายทางทีมงานก็เลยเปลี่ยนพลังให้เปปป้าเป็นเหมือนกับในหนังที่เราได้เห็นนั่นเอง ข้อที่ หกสิบเอ็ด หนึ่งในความยากของหนังเรื่องนี้คือการ animate การเคลื่อนไหวของผ้าบนตัวละครตอนเต้น เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยแค่พยายามทำให้ผ้า flow ตามการเคลื่อนไหวของตัวละครก็ว่ายากแล้วนะคะ แต่วันนี้เนี่ยต้องทำให้ผ้า flow ให้ถูกจังหวะของเพลงอีก แต่ยังไม่จบแค่นั้นค่ะ เพราะว่าชุดของตัวละครในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ดันมีหลายชั้นมากๆ ก็เท่ากับว่าจะต้อง animate ผ้าทุกชั้นให้ถูก แล้วในฉากหนึ่งเนี่ยก็ดันมีตัวละครเยอะอีก ทีมงานเนี่ยก็คือปาดเหงื่อกันใหญ่เลย แต่ก็ต้องยอมจริงๆเลย เพราะว่าทำออกมาได้สวยงามมากๆ อย่างช็อตเนี้ยทุกคนคือแบบตุยผ้าสวยมากจริงๆ ข้อที่ หกสิบสอง ในการพัฒนาบทแรกๆ มิราเบลจะมีปัญหาที่ไม่เข้าใจกันกับฮูเลียตาที่เป็นคุณแม่ ไม่ใช่กับอาบูเอล่าอัลมาที่เป็นคุณยายเหมือนในเวอร์ชั่นปัจจุบัน ข้อที่ หกสิบสาม จากตัวหนังนะคะ เราก็จะเห็นว่าออกัสตินคุณพ่อของมิราเบลเนี่ยไม่ค่อยระวังตัวแล้วก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก ซึ่งความปั้มปั้มเป๋อเป๋อของคุณพ่อเนี่ยก็เลยทำให้ได้พบรักกับฮูเลียตาคุณแม่ของมิราเบลที่สามารถรักษาอาการบาดเจ็บได้ด้วยอาหาร ข้อที่ หกสิบสี่ ในช่วงที่พัฒนาตัวละครอิซาเบลล่าก็มีอยู่พลังหนึ่งของอิซาเบลล่านะคะที่ถูกตัดออกไป ซึ่งก็คือพลังที่สามารถทำให้พืชขยับได้ เช่นในบ้านเนี่ยก็จะมีเหล่ามันฝรั่งจิ๋วช่วยทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆในบ้านมันริเกลนั่นเอง ข้อที่ หกสิบห้า มีอยู่เวอร์ชันหนึ่งนะคะที่อิซาเบลล่าเนี่ยได้แอบหนีออกจากบ้านเข้าไปในป่า เพื่อที่จะไปหาแฟนที่คบกันแบบลับๆ แล้วก็เดินทางหนีออกจากเอนคานโต เพราะว่าอิซาเบลล่าเนี่ยไม่มีความสุขเอามากๆ ซึ่งในฉากนี้เนี่ยก็คือจุ๊บกันยับเลยทุกคน คือแบบจุ๊บกันแบบมาราธอน ยี่สิบ วินานมากงงมาก ข้อที่ หกสิบหก แฟนของอิซาเบลล่าในเวอร์ชันที่ถูกตัดออกไปมีชื่อว่าบูโบ ข้อที่ หกสิบเจ็ด ในหนังเรื่อง Encanto ก็ได้มีการจัดตั้งกลุ่ม Colombian Cultural Trust ที่รวมผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับวัฒนธรรมโคลอมเบีย รวมไปถึงพนักงานดิสนีย์ที่เป็นคนโคลอมเบียเอง มาให้คำปรึกษาเกี่ยวกับวัฒนธรรมของประเทศโคลอมเบีย เพื่อช่วยให้หนังเรื่องนี้ได้สะท้อนวัฒนธรรมของพวกเขาให้ได้ออกมาถูกต้องที่สุดนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีกลุ่มที่ชื่อว่า Familia ที่แปลว่าครอบครัวนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มที่จัดตั้งขึ้นมา เพื่อรวบรวมพนักงานที่เป็นชาวโคลอมเบียหรือว่าลาติเน็กซ์มาคุยกันเรื่องครอบครัวของตัวเอง เพื่อที่จะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับทีมงาน ผู้กำกับแล้วก็นักเขียนบท ข้อที่ หกสิบแปด ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยทางดิสนีย์ก็ได้มีการพาคุณแม่ แล้วก็คุณยายของคนในกลุ่มฟามิเลียเนี่ยมาคุยเรื่องครอบครัวด้วย เพื่อที่จะได้รู้เรื่องราวของครอบครัวในอีกมุมหนึ่งด้วยเช่นกัน ข้อที่ หกสิบเก้า มีอยู่เวอร์ชันหนึ่งนะคะ ตอนที่มิราเบลหนีออกจากบ้าน แทนที่เธอจะไปนั่งอยู่ที่ลำธารในป่าเนี่ย แต่ว่าในเวอร์ชันนั้นมิราเบลก็ได้หนีไปยังเมืองที่อาบูเอล่าได้จากมาทำให้อาบูเอล่าต้องกลับไปยังเมืองเกิดของเธอเพื่อที่จะตามหามิราเบล แล้วก็ได้เจอกับงานที่ระลึกถึงอาบูเอโลเปโตรที่เสียสละชีวิตของตัวเองเพื่อปกป้องคนในหมู่บ้านคนอื่นด้วยเช่นกัน ข้อสุดท้ายข้อที่ เจ็ดสิบ หนังเรื่องนี้มีความยาวทั้งหมด เก้าสิบ นาที ยี่สิบแปด วินาที และประกอบไปด้วยเฟรมทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้า เฟรมด้วยกัน เป็นยังไงกันบ้างคะกับ เจ็ดสิบ เรื่องจริงของหนังเรื่อง Encanto นะคะ ชอบข้อไหนกันเป็นพิเศษหรือเปล่า อย่างโอปอลเนี่ยก็คือชอบที่มันเกี่ยวกับเพลง We Don't Talk About Bruno มากๆเลยฟังแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันแบบมีรายละเอียดเยอะมากขนาดนี้อะแต่ไม่พูดมากแล้วกันเพราะปอรู้ว่าทุกคนกำลังรออะไรอยู่ ซึ่งกติกาเนี่ยก็คือง่ายมากๆเลยเพียงแค่อัพ ไอ จี Story นะคะ ตอนที่กำลังดูคลิปนี้ คลิป เจ็ดสิบ เรื่องจริงของหนังเรื่อง Encanto นะคะ พร้อมกับใส่ hashtag EncantoTH แท็กแล้วก็ follow ปอ Disney Babe มานะคะ แค่นี้เลยช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเดี๋ยวปอก็จะทักไปหาผู้โชคดีเองนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็สามารถกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับโอปอในการทำคลิป เจ็ดสิบ เรื่องจริงของหนังดิสนีย์เรื่องอื่นๆได้นะคะ เพราะว่ามันใช้เวลาทำนานมากเลยจริงๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบดิสนีย์หรือว่า Encanto เนี่ยก็สามารถ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทิงกระเบลของช่อง Disney Babe ไว้นะคะ จะได้รู้ทันทีที่ปอเนี่ยลงคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับดิสนีย์แล้วก็ Encanto เลย แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ดูกันมาจนจบคลิป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Have a magical day ค่ะ บ๊ายบาย